ดูซิจะแม่นแค่ไหน เดี๋ยววันนี้จะมาดูกัน นี่นะครับ ตอนนี้3ทุ่มกว่าละ ผมลงคิวไว้ตอน3ทุ่ม40 ตอนนี้3ทุ่ม7นาที แม่งเอ้ย ตอนนี้ตื่นเต้นชิบหาย เขาบอกว่าก่อนถึงคิวไม่เกิน 5 นาที รบกวนตั้งสมาธิให้นิ่ง แล้วอธิษฐาน3ทุ่ม40แล้ว จะกดโทรนะครับ luckyhoro 36
สวัสดีค่ะ เข้าจริงจะไหวไหมแม่หมอมองว่าตัวเองผ่านไปได้
ไม่ดีในอนาคตกับผมไหมครับ หรือว่าเชื่อใจคนอื่นมากเกินไป
เพราะว่าตามพื้นดวง
ดูดวงเสร็จแล้วนะครับ ผมดูดวงแบบเปิดไพ่ยิปซีนะครับ กับแม่หมอสวีทพีบอกเลยว่าไอ้เชี่ยแม่งแบบไอ้เชี่ยแม่งเอาเรื่องอยู่นะตรงอยู่นะตอนแรกผมก็เชี่ยเอ้ยมึงกักกักดีไหมว่าอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าจะถามเขาว่าอะไรนะครับ ผมก็ถามเกี่ยวกับความรักหน้าที่การงานสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรไงเงี้ยครับไอ้เชี่ยคือก็บอกตรงนะครับว่าเราไม่ได้เป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆอย่างนี้อยู่แล้วอะเชื่อคือเขาพูดขึ้นมา แล้วแม่งตอนเนี้ยกำลังเป็นอยู่ แต่ผมไม่บอกนะว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่มันก็คืออยู่ในใจผมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังกังวลอยู่ พอได้ฟังแม่หมอก็มันก็สบายใจนะครับ ก็คือเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดภายในกี่เดือนกี่เดือนนะครับ เราก็จะได้วางแผนรับมือกับมันในอนาคต ว่าเราควรต้องวางตัวยังไงทำใจยังไง หรือว่าปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้น สุดท้ายนี้จะฝากคนที่ไม่กล้าดูดวงเหมือนผมนะครับ คือไม่ต้องกังวลอะไรเลย มันไม่มีเรื่องอะไรที่มันต้องกังวล คือมันสบายใจปล่อยจอย เราก็คุยกับแม่หมอ ไม่รู้จะถามอะไรเขาก็จะ guideline ให้ว่ามีหมวดหมู่นี้หมวดหมู่นี้หมวดหมู่นี้ที่เราต้องถามนะครับ หรือไม่ก็อยากพูดอะไรกับเขาก็พูดได้เลย ถามอะไรมีอะไรกังวลก็พูดได้เลย ใครที่อยากหาอะไรลองใหม่ๆนะครับ ก็ luckyhoro 36 นะครับ ตามมาได้